สวัสดีเพื่อนๆชาว FIFA MOBILE ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MADooMEE Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็มาต่อกันนะฮะกับกองหลังนะ สำหรับกองหลังในช่องแรกนะครับ ก็มีสามคน นะที่ผมจะแนะนำ จะเป็นเอ่อ โอ วี อาร์ แปดสิบสาม กับ แปดสิบสี่ นะครับ ก็มาเริ่มกันที่ แปดสิบสี่ ก่อนนะ ก็เป็น ชื่ออะไร วอลเกอร์ จะจำไม่ได้ว่าคลายวอลเกอร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน นะ ก็วอลเกอร์นะครับ มาในตำแหน่งของ อาร์ บี นะ ถนัดเท้าขวานะครับ เท้าซ้ายนี่ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ใช้ไม่ค่อยดีนะ ก็ เอ่อความเร็วนะฮะ เอ่อ เก้าสิบสาม จัดว่าเร็ว เร็ว เอ่อ เร็วมากนะฮะ เอ่อ การยิง หกสิบเก้า ก็ไม่ได้มีผลมากนัก เพราะว่าเป็นตัว แบ็กนะฮะ ก็ไม่ได้มีผลเรื่องของการยิง การพาส เจ็ดสิบเจ็ด ก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะฮะ ความคล่องตัว แปดสิบเอ็ด การป้องกัน แปดสิบหก แล้วก็ physical เอ่อ ร่างกายเนี่ย แปดสิบ นะฮะ ก็ถือว่า ภาพรวมดูดีนะสำหรับการเป็นกองหลังนะครับ มาในส่วนของรายละเอียดข้างในเนี่ยก็ความเร็วนะฮะจัดว่าดีมากนะ เอ่อ สปีดต้นก็คือ เอ่อ ก็ใช้ได้นะ แล้วก็ ฝีเท้านะครับ ก็จัดว่าเร็วเลยแหละ การจบสกอร์ช่างมัน shot power ดีนะครับ แปดสิบเก้า เลยนะ เอ่อ จากที่ผม เล่นแผน แผนหลังสี่นะครับ ก็หลายๆครั้งนะ ในส่วนของ อาร์ บี แอล บี อ่ะ พวกตัวแบ็กเนี่ย เติมเกมลุกขึ้นมาค่อนข้างบ่อยนะครับ เอ่อ สำหรับ วอลเกอร์เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นแบ็กประเภทที่เติมเกมลุก นะ ก็อาจจะมีโอกาสในการที่จะยิงไกลนะครับ คือค่ายิงไกลอาจจะไม่ดีแต่ยิงแรงอยู่ ก็ถือว่า น่าสนใจนะ ในการที่อาจจะมีจังหวะช่วยจบสกอร์นะครับ แต่ ความแม่นยำก็ว่ากันอีกเรื่องนึง เอ่อ การยิงลูกโทษช่างมันนะครับ วอลเล่ช่างมัน การส่งสั้น แปดสิบห้า ก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ ถือว่าดีอยู่นะ เอ่อ การโยนยาวไม่ค่อยโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เวลาตัดบอลได้ก็พยายามอย่าเปิดบอลนะก็เน้นส่งสั้นๆให้กองกลางไป จะดีกว่า การอ่านเกม ก็ถือว่าน้อยนะฮะ การคอสบอลทำได้ดีแล้วก็ถนัดเท้าขวาเล่นแบ็คขวา ก็เวลาเติมเกมไปแล้วเปิดบอลเนี่ยก็จะทำได้ดีนะฮะเพราะว่ามันมันไม่ต้องกลับตัวนะ ก็วิ่งขึ้นไปเปิดบอลได้เลยนะครับแล้วก็ น่าจะทำได้ดีด้วยนะจากค่าพลังแล้ว เอ่อการ curve ยิงลูกโค้งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นนะฟรีคิกก็ไม่ได้จำเป็นนะฮะ ข้ามไปได้ เอ่อ dribbling การเลี้ยงดีนะฮะ แล้วก็การครองบอลบังคับควบคุมบอลก็ดี ความคล่องตัวน้อยนะฮะ ปฏิกิริยาดี balance ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็ เอ่อเป็นประเภทที่แบบว่าเลี้ยงได้แต่อย่าโดนเบียด นะมีความเร็วในการที่จะแบบเลี้ยง พยายามกระชากหนีไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าโดนเบียดก็อาจจะล้มง่ายนะครับ เอ่อ marking ดีนะครับ standing tackle sliding tackle ดีนะ interception ก็ดี อืม เอ่อความแข็งแกร่งไม่ไม่สูงนะฮะก็ เพราะฉะนั้นการ คือเข้าประกบได้ดีแต่ถ้าสมมุติจะให้เบียดเบียดสู้นานๆก็อาจจะไม่ไหวนะ เพราะฉะนั้นก็ ในเรื่องของเกมรับเนี่ยคงจะเน้นเรื่องของแบบว่า speed เข้าไปประกบได้นะครับแล้วก็ เน้นสกัดบอลเร็วแต่ว่าไม่ไม่เน้นแบบว่าเข้าไปยื้อเบียด เพื่อจะแย่งบอลอย่างนั้นนะก็จะทำได้ไม่ดีนะสำหรับวอลเกอร์นะฮะ เอ่อการกระโดด ก็ถือว่าใช้ได้นะครับทำได้ดีการหม่งไม่ค่อยเท่าไหร่ เพราะนั้นก็เวลา ไม่ว่าจะเป็นลูก เตะมุมการที่แบบว่ายืน เขาเรียกอะไรนะคอยหม่งสกัดอะไรเงี้ยก็น่าจะทำได้โอเคอยู่แต่ว่าถ้าหม่งทำประตูคงหวังผลยากนะ แล้วก็เอ่อ aggression ก็ความดุดันก็ถือว่า พอโอเคนะฮะก็จะการเข้าบอลอะไรพวกนี้จะทำได้ได้ดีทำได้หนักหน่วงนะ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามหนักเจ็ดสิบนะฮะก็ความสูง จัดว่าโอเคอยู่ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าหนามากนะ Attack Work Rate สูงนะครับ Defense ก็สูงเพราะฉะนั้นก็เป็นแบ็กตัวรุกนะ คือสกัดบอล ได้แล้วก็ช่วยบุกได้นะครับ Skill Move เป็น Lane Change นะก็ อื คงคงคงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกมั้งผมคิดว่านะ เพราะ lane change มันมันไม่ไม่เหมาะกับการที่บอกว่า ใช้ใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้ในการบุกอะไม่ค่อยเหมาะเออคือเลี้ยงเลี้ยงขึ้นไปอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าแค่ เอ่อใช้เพื่อหลบ เปลี่ยนทางนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันก็พอได้อยู่ มี เอ่อลักษณะพิเศษนะครับเป็น long throw นะก็คือทุ่มไกล มี เพื่อนๆถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อถ้าจะเปลี่ยนตัวเวลาทุ่มบอลนะฮะ ก็ ถ้านักเตะตัวที่ว่ามันมี skill long throw อ่ะ คือมันจะได้รับหน้าที่ในการทุ่มบอล ถ้าเวลาตอนตอนแรกที่บอกว่าพอบอลออกข้างแล้วมันมีคนอื่นมามาเก็บบอลที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ตัวเนี้ย ถ้าเราอยากจะ ได้ตัวนี้มาทุ่มนะครับให้เรารอแป๊บหนึ่งมันจะเปลี่ยนตัวนะ ก็คือตัวที่ว่ามี skill long throw มันก็จะเข้ามาทุ่มแทนนะครับ เอ่อ avoid weaker foot นะฮะก็คือจะหลีกเลี่ยงการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัด ซึ่งดีมากนะเพราะเท้าซ้ายใช้ได้แย่นะฮะก็ไม่ใช้จะดีกว่า เอ่อแล้วก็ดิฟ เอ่อ speed dribbler นะฮะก็เป็นคนที่การเลี้ยงรวดเร็วนะเลี้ยงเร็ว ก็ถือว่าภาพรวมก็โอเคนะสำหรับวอลเกอร์นะครับก็เป็น แบ็คประเภทแบบรับได้ลุกดีนะได้ทั้งลุกทั้งรับนะฮะ เอ่อ skill boost เป็น boost กัปตันนะ บวกในส่วนของ การเลี้ยงบอล การส่งสั้นการควบคุมบอล เอ่อการอ่านเกมแล้วก็ความคล่องตัวนะฮะ เอ่อถ้าภาพรวมเนี่ยคือ ถ้าโดยส่วนตัวนะผมผมไม่ค่อยชอบนะ คือมันควรที่จะ มี บูธที่แบบว่ามันส่งในเรื่องของการ เน้นเรื่องของเกมรับมากกว่านี้น่าจะดี แต่ถ้าพูดถึงว่าโดยลักษณะของ stat แล้วเนี่ยคือ ตัวของ วอลเกอร์เป็นประเภท ไม่ไม่ได้แบบรับจ๋านะก็คือ รับก็รับก็แข็งแกร่งแล้วก็ช่วยเกมบุกได้ เอ่อเพราะฉะนั้นการที่แบบว่าได้ค่า เอ่อการเลี้ยงการ ครองบอลแล้วก็ส่งสั้น มันก็ก็โอเคก็ก็คือน่าจะช่วยมันก็ช่วยในการที่แบบว่าการเสริมเกมรุกทำให้ ทำได้ดีขึ้นนะครับ ก็ ถ้าถ้าโดยส่วนตัวผมก็ยังไม่ค่อยชอบอะนะ เออ อ่ะต่อไปนะครับ เป็นทริปเปียนะ เอ่อ มาในตำแหน่งของ อาร์ ดับเบิลยู บี นะครับ ก็ ถ้าใครเล่นหลังห้าก็คงโอเคนะ อ่าแต่ว่า ก็ก็ มันก็มาตำแหน่งนี้ก็ช่างมันเถอะ เออถนัดเท้าขวาเท้าซ้ายจัดว่าโอเคนะฮะ ค่าพลังแปดสิบสามนะ เอ่อค่าฝีเท้าแปดสิบห้าก็พอพอจะวิ่งไวอยู่นะ เอ่อ shooting หกสิบสี่ช่างมันนะครับ passing ได้แปดสิบหกการส่งแปดสิบหกก็จัดว่าดีนะ agility ความคล่องตัวแปดสิบสอง เอ่อ defense แปดสิบห้านะครับการป้องกันแปดสิบห้าร่างกายเจ็ดสิบเอ็ด ก็ภาพรวมก็พอดูได้นะครับอาจจะบางหน่อย นะ มาดูไส้ในเนี่ยความเร็วก็กลางๆนะครับคือถือว่า เร็วในระดับหนึ่งนะแต่ไม่ถึงกับเร็วมาก เอ่อในเรื่องของการลุกนี่ ทำได้ไม่ดีนะฮะคือทั้งจบสกอร์ยิงไกลพลังในการยิงถือว่าน้อยหมดนะ เอ่อการยิงลูกโทษ วอลเล่นะไม่โอเคเลยคือ เป็นตัวรับ ที่รับเลย การบุกไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยดี การหาตำแหน่งแปดสิบห้าก็จัดว่าจัดว่าดีอยู่นะครับ การส่งสั้นการโยนยาวทำได้ดี การอ่านเกมดีคอสบอลดีนะดีมาก เคิร์ฟเอ่อการเปิดบอลโค้งอะไรเงี้ยจะทำได้ดีนะฮะ ฟรีคิก ได้แปดสิบเอ็ดเลยนะก็ฟรีคิกก็พอได้นะครับ เพราะฉะนั้นฟรีคิกปั่นโค้งก็ น่าจะทำได้ดีอยู่นะ การเลี้ยงบอลการครองบอลความคล่องตัว ปฏิกิริยาดีนะ balance ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นคือ การที่บอกว่าช่วยช่วยเกมลุกก็ทำได้นะ แต่ว่าจะเป็นลุกเพื่อเปิดบอล ส่งบอลอย่างเดียวนะฮะการที่แบบยิงน่าจะทำได้ไม่ดี ในเรื่องของเกมรับก็ถือว่าทำได้ดีหมดนะฮะการเข้าประกบ การ ยืน tackle สไลด์ เอ่อการตัดบอลทำได้ดีหมดนะ ลูกกลางอากาศทำได้ไม่ค่อยดีนะฮะเพราะกระโดดก็ไม่ดีโหม่งก็ไม่ดี ความแข็งแกร่งก็น้อยนะ aggression ก็น้อยความดุดันน้อยนะครับ ก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าบอลเท่าไหร่นะ เอ่อภาพรวมสำหรับทริปเปียร์ จากค่า stat เนี่ยก็คือเป็นกองหลังประเภท เน้นรับนะครับแล้วก็ ถ้าจะช่วยเกมรุก บ้างก็ได้นะก็พอมี speed ในการที่จะ วิ่งเลี้ยงขึ้นไปได้อยู่ แต่ว่าก็จะเป็นการเน้นในเรื่องของการเปิดบอลส่งบอลซะมากกว่านะครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหนักเจ็ดสิบสองก็ถือว่าตัว ก็จัดว่าตัวเล็กนะ เนี่ยได้ Attack Work Rate สูงนะครับ Defense ก็สูงก็ค่าการรุกการรับสูงทั้งคู่ก็ เป็น อาร์ ดับเบิลยู บี นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ คือมันเป็น ปีก หลัง แบ็ค ไม่รู้เขาใช้คำว่าอะไรวะ นึกไม่ออกเหมือนกัน แล้วช่างมันเถอะ แต่ว่าก็คือมันมันก็จะเป็นกองเอ่อตัวแบ็คที่ยืนยืนสูงกว่า อาร์ บี ถูกไหมเพราะฉะนั้นเวลาการช่วยเกมรุกเนี่ยมันก็ จะถือว่าทำได้โอเคนะฮะเพราะว่าความเร็วมีในระดับหนึ่งไม่ถึงกับเร็วมากแต่ว่าก็เร็วอยู่แล้วแล้วก็ช่วงช่วงระยะในการวิ่งอ่ะมันก็ไม่ได้แบบว่าไกลเหมือนตัว อาร์ บี อ่าก็ในความเร็วที่มีอยู่เนี่ยก็พอที่จะทำประโยชน์ได้อยู่นะครับ เอ่อแล้วก็ skill move เป็น heel to heel นะ อันนี้ก็มี long throw เหมือนกันนะฮะแล้วก็ early crosser คือเป็นตัวที่บอกว่าการเปิดบอลน่ะมันมันจะทำได้ เฉียบคมประมาณอย่างนั้นนะ เพราะนั้นก็เหมาะกับการที่แบบว่า เลี้ยงตามเส้นข้างแล้วเปิดบอลเข้าด้านในนะครับสำหรับทริปเปียนะ เอ่อ skill boost นะครับ เป็น pace นะก็คือเสริมเรื่องฝีเท้าความเร็วในการวิ่งนะครับ ก็ถ้าเวลา boost สูงๆเนี่ยก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยแหละคือจะเป็นตัวที่เป็น มันมันเป็นตำแหน่งอะไรภาษาไทยเนี่ย เป็นตัวตัวแบ็คที่บอกว่าเสริมเกมรุกอ่ะเออมันมันอยู่ตำแหน่งตรงนั้นอ่ะ ก็ จะบอกว่าเสริมความเร็วในการวิ่งนะฮะเพราะนั้นจะช่วยเกมรุกได้ดีขึ้นนะแล้วก็ลงลงมาเล่นเกมรับอะไรเงี้ยมันก็จะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็เสริมเรื่องของ cross ball กับ long pass แล้วก็ agility ความคล่องตัวนะฮะ ก็ boost ไปเสริมเรื่องของเกมบุกนะ มากกว่าที่จะเป็นเรื่องของเกมรับ ก็ถ้าใครที่แบบว่าชอบ ชอบแบ็ค ที่แบบว่าเน้นเรื่องของเกมรุกก็ เอ่อวอลเกอร์กับทิปเปียก็น่าจะตอบโจทย์อยู่นะฮะ แล้วก็มาเฮอร์นันเดสนะมาในตำแหน่งของแบ็กซ้ายนะครับ ถนัดเท้าซ้ายนะเท้าขวาก็ใช้ได้กลางๆ ค่าพลัง แปดสิบสาม ฝีเท้า แปดสิบหก ก็จัดว่าวิ่ง ใช้ได้นะฮะ เป็นแบ็กที่มีความเร็วพอประมาณ การยิง ห้าสิบสาม การส่ง เจ็ดสิบเอ็ด ความคล่องตัว เจ็ดสิบแปด ไม่ค่อยโอเคนะ แต่ว่าเกมรับนี่ทำได้ดีมากนะฮะ แล้วก็ร่างกายก็จัดว่าโอเคนะ มาดูไส้ในเนี่ยก็ตามนั้นนะครับ คือ speed ต้นก็ไม่ถึงกับแย่นะ แล้วก็ เอ่อ speed ในการวิ่งเนี่ยก็พอประมาณ ยังไม่จี๊ด แต่ว่าก็ถือว่ามีความเร็วพอสมควร การจบสกอร์ long shot shot power ไม่ดีนะฮะ position ก็ไม่ค่อยดีนะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการยืนตำแหน่งนะครับ เอ่อการเตะลูกโทษการ volley ไม่ดีช่างมัน เอ่อ short pass ทำได้ดีอยู่แต่ long pass ไม่โอเค การอ่านเกมก็ไม่ดี cross ball ใช้ได้ แต่ curve ไม่ดีฟรีคิกไม่ดี เอ่อ ภาพรวมมีอะไรดีบ้างเนี่ย เรื่องของการเล่นเกมรับอย่างเดียวเลยนะฮะ คือเลี้ยงบอลก็ไม่ดี แต่ครองบอลใช้ได้ ความคล่องตัวน้อยนะครับ ปฏิกิริยาดี balance ก็ไม่ค่อยโอเค แต่ ก็ช่างมัน เพราะว่าจากลักษณะเนี่ย เป็น เป็นแบ็กซ้ายประเภทเน้นเกมรับ โดยที่แบบว่า ไม่ได้ไม่ได้เน้นเรื่องของการที่บอกว่าวิ่งเข้าไปหาบอล ผมว่าอย่างนั้นจะดีที่สุดนะ คือเหมือนแบบยืน เน้นยืนยืนรอยืนรอเขาเข้ามาประมาณอย่างนั้นมากกว่านะฮะ standing tackle ดี sliding tackle ดีนะฮะ การตัดบอลใช้ได้ การโหม่ง การกระโดดก็จัดว่าทำได้ดีนะฮะ strength ก็ อืมน้อยไปนิดนึง แต่ไม่ไม่ถึงกับน้อยมากนะ ถ้าเทียบกับค่าค่าพลังรวมของตัวเองแล้ว เอ่อ aggression แปดสิบห้า ถือว่าเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นกองหลังสไตล์ที่แบบว่าเน้นเข้าสกัดบอลนะ ก็ไม่เหมาะกับการพาบอลหนีนะฮะ ก็คือพอเข้าสกัดได้แล้วก็เน้นเรื่องการจ่ายสั้นไปให้กองกลาง หรือมาหาเพื่อนคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆจะเป็นอย่างนั้น ถึงแม้จะมีความเร็วนะ แต่ ไม่เหมาะกับการเลี้ยงเอง คือความเร็วตรงนี้มันใช้ในการที่วิ่งเพื่อเข้าสกัดนะครับ ไม่ได้ใช้เพื่อ พาบอลขึ้นไปเล่นเกมรุก นะ อ่า Attack กลางๆนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง น้ำหนัก เจ็ดสิบหก ก็ ถือว่าร่างกายก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับบางมากนะ แต่ว่าก็ ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่ล่ำมากมาย อ่า ก็ถือว่าพอโอเคอยู่นะครับ Attack Work Rate กลางๆนะ ก็คือการเกมรุกก็คือทำได้ ไม่ดีมาก แต่ว่าก็ ก็ช่างมันเถอะเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อ ตัวแบ็กซ้ายไม่ไม่แบ็กซ้ายคือตัวแบ็กเนี่ยถ้าถ้าเกมรุกไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะ แต่ defense ทำได้ดีมากนะครับเอ่อ skill move เป็น heel to heel นะ แล้วก็ เอ่อค่าพลังพิเศษก็คือการโหม่งนะครับที่รุนแรงนะ ไหนดูซิเออเพราะการโหม่งดีมากนะครับ skill boost เป็น defending นะ เสริมเรื่องของ balance marking sliding tackle แล้วก็การโหม่งนะฮะ ก็คือภาพรวมถือว่า skill boost เสริมเรื่องของเกมรับค่อนข้างที่จะสูงนะฮะ เอ่อ ถ้าโดยส่วนตัวผมอะผมถือว่าโอเคนะครับ เพราะ อย่างผมเล่นแผนหลังสี่อย่างเงี้ยคือผมก็ไม่ได้แบบ ชอบให้ตัวแบ็คขึ้นมาช่วยบุก นะ เพราะฉะนั้น ถ้าได้แบ็คสไตล์อย่างเงี้ยก็โดยส่วนตัวผมก็โอเค คือ หน้าที่ของกองหลังคือรับให้มันแน่นๆเถอะไม่ต้องมาช่วยกูบุกว่าอย่างนั้น นะ เอ่อสำหรับ กองหลังนะครับในโซนแรกเนี่ยสามคน ก็ โดยภาพรวมก็ถือว่า ใช้ได้อยู่แหละคือ วอลเกอร์ก็โอเคนะครับเกมเกมรุกรับได้นะ เน้นเรื่องของการเข้าไปเอ่อ เติมเกมแล้วก็มีโอกาสที่จะยิงไกลได้อยู่นะฮะ ส่วนทริปเปียเนี่ยก็คือ ช่วยเกมรุกได้เกมรับก็โอเค แต่ว่าในส่วนของเกมรุกก็คือเน้นเพื่อขึ้นไปเปิดบอลให้เพื่อนจะทำได้ดีนะครับ ส่วน เฮอร์นันเดส เอ่อ เน้นเรื่องของเกมรับอย่างเดียวนะครับไม่ไม่ได้เป็นแบ็คประเภท เติมเกมรุกนะ ก็ถ้าใครชอบสไตล์ไหนครับก็จัดกันไปนะ คงไม่ไม่ได้ตัดสินว่าตัวตัวไหนตัวไหนน่าสนใจกว่ากันเพราะว่า มันเล่นคนละตำแหน่งกันหมดเลยเออ มันตัดสินใจไม่ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็จะมา เอ่อ อันนี้น่าจะต้องสี่ตัวเลยแหละ นะ ถ้าพูดถึงอาจจะข้าม เอ่อ อันนี้เขาชื่ออะไรอะ อลิสันเหรอ ไม่แน่ใจนะชื่ออลิสันหรือเปล่า คือเป็นผู้รักษาประตูนะครับ คนเดียวในโซนนี้นะ เพราะฉะนั้นอาจจะขอข้ามไป เพราะว่าในโซน โซนไหนวะ โซนนี้นะ จะมีกูตัวกับโยลิสนะครับ แล้วก็โอบลักนะ ซึ่งค่าพลัง เก้าสิบ กับ แปดสิบเก้า นะ เยอะกว่าอาริสันนะ ก็อาริสันอาจจะข้ามไปนะครับ ก็จะเหลือ สาม คนนะ ก็ แปดสิบเจ็ด กับ แปดสิบหก แปดสิบห้า ก็ เอ่อ ข้ามข้ามไปก่อนนะ ก็การวิเคราะห์ ที โอ ที วาย นะครับ ก็ยังต่อเนื่องกันไปยาวๆนะ เพราะยังไม่มีอะไรพิเศษเข้ามานะครับ ก็ยังคงวิเคราะห์ตามสไตล์MADooMEEกันต่อไปนะ ว่าตัวไหนน่าสนใจน่าจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง อืม ความเห็นนะ เผื่อเพื่อนๆมาฟังแล้วแบบเออ อยากจะน่าจะอยากจะได้นักเตะสไตล์ประมาณอย่างนี้นะ จากค่าสแตทที่มันแสดงมานะครับ ก็ถ้ามีอะไรก็เม้นเข้ามาได้ครับ ใต้คลิปก็เดี๋ยวอันไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบให้ หรือถ้าอันไหนที่น่าสนใจมีเอ่ออะไรที่น่าจะทำคลิปออกมาเพื่อตอบคำถาม ก็เดี๋ยวก็จะทำออกมาให้นะครับ เอ่อแล้วก็มีคนถามเข้ามาว่า เออ พอถามเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วคือผมผมไม่เห็นภาพอ่ะ เพราะว่าเอ่อคอมเมนต์ใต้คลิปมันคือมันคอมเมนต์ได้แต่ตัวหนังสือนะครับ ก็เลยบอกว่าให้ส่งเข้ามาทางแฟนเพจนะ ก็แฟนเพจMADooMEE Channel นะครับ มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ก็เข้ากดเข้าไปดูกันนะฮะ ก็ส่งเข้ามาทางแชทในแฟนเพจได้ว่าแบบเออสงสัยตรงจุดนี้ ส่งรูปมาให้ดูนะครับ มันจะตอบคำถามได้ชัดเจนขึ้น เพราะมันเห็นภาพว่าเออไอสิ่งที่ถามมันคืออะไรนะ บางทีถามเข้ามาแล้วผมผมนึกไม่ออกว่าสิ่งที่ถามมันคืออะไรอ่ะก็ในแฟนเพจก็ฝากเข้ามาดูได้นะครับ กดไลค์กดติดตามแฟนเพจกันได้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะฮะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาว่ากันใหม่นะสำหรับการวิเคราะห์นักเตะ ที โอ ที วาย ในโซนของ Defender นะครับของตัวรับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ